ในชช่นเขาก็ถามถึงเรื่องทางตันทางการเมืองทางตันทางออกมันตันไหมอะไรอย่างเงี้ยหลังจากที่หลังจากที่นายกอิงเจอนิติสงครามถูกสั่งพักการปฏิบัติหน้าที่นายกละหลังจากนั้นการเมืองมันตันไหมประเทศจะเดินต่ออย่างไรในสภาพที่ ภูมิใจไทยก็ถอยออกจากร่วมรัฐบาลถอยไปแล้วเรียบร้อยรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยสถานการณ์ขนาดนี้ริ่มเป็นรัฐบาลเสียงปริ่มนปลิ่มนน้ำมากกว่าเสียวจริงๆทางมันจะตันไหมเนี่ยไปฟังคําตอบนะคะว่าคําตอบอย่างไรตั้งใจฟังกันดีๆนะคะเชิญค่ะทางตันครับแสดงว่ามีคนเอาไปอุดไว้ต้องมีต้องมีต้องมีคนอุดไว้มันถึงได้ตันครับถ้าดึงมันออกก็ไม่ตันถูกต้องครับอื เหตุเกิดที่ไหนดับที่นั่นแล้วรู้ไหมว่าใครไปอุดอรู้รู้ไหมว่าที่ตําเนี่ยกลุ่มไหนอ,องค์กรไหนบุคคลไหนไปอุดทําให้มันไม่เคลื่อนตามระบอบที่ควรจะเป็นมันเลยตันเราต้องเข้าใจก่อนว่าเมืองไทยเราเนี่ยคนอยากเป็นนายกก็เยอะ อออันนี้อันนี้อันนี้นแปลว่าทางตันนั้นคือคนแบบเป็นนายกเออถ้าคนได้ไหมมันไม่ใช่มันไม่ใช่อยู่ที่นี่ไม่อยู่ที่นี่นะไม่ใช่ลูกชายไปเที่ยวเมืองนอกประกาศเลยว่าพ่อจะต้องเป็นนายกภายในเดือนกรกฎานี้ลูกชายเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยผมลูกชายไปเที่ยวเมืองนอกพ่อประกาศว่า ไม่ใช่ลูกชายประกาศลูกชายประกาศแล้พ่อจะเป็นนายกภายในเดือนกรกฎาใช่รู้สึกพ่อนี้จะดูหมอใช่ไหมสงสัยนี่ผมพยอยามนะผมจะเล่าให้ฟังครับบางคนที่อยากเป็นนายกเนี่ยยอมทําทุกอย่างเพราะว่าอยากให้หมอดูแม่นเดี๋ยวหมอดูจะไม่แม่นไปโอ้โหใครอ่ะไปเดี๋ยวต้องไปเช็คนะใครอ่ะย้อนกลับไปสามเดือน ย้อนกลับไปสามเดือนลูกชายใครลูกชายใครไป,ไปทต่าง<บ><อ>ประเทศแล้วไปประกาศว่าพ่อจะเป็นนายกเดือนกับกกรกดาคามนี้คนที่จะมีสิทธิ์เป็นนายกแทนนายกอิงมีใครอ่ะก็มีไม่กี่คนนะอนุทินอ่ะใช่พีรพันธ์ถูกต้องประวิตร์วงสุวรรณใช่ค่ะหมดยัง ลุงตู่ยกไว้คนหนึ่งตัดนะอย่าไปยุ่งกับลุงตู่เลยลูกสาวแนะลูกสาวไม่ใช่ลูกชายอยู่ในที่ที่มันดีๆอยู่แล้วลูกสาวลูกสาวไม่ใช่ลูกชายนี่เขาบอกมีลูกชายลองไปไล่ดูนะฮะย้อนกลับไปสามเดือนมีลูกชายไปเที่ยวเมืองนอกอนุทินเอออนุทินก็มีลูกชายนะพิรพันธ์มีไหมไม่แน่ใจไม่แน่ใจประวิตร์ไม่มีลูกอ่ะไม่มีลูกไม่มีลูกชายไม่มีลูกสาวหมดยังหมดละ อาจารย์ใช้กเกษมไงอาจารย์ใช้กเกษมมีกนอนึองอาจารย<ม>์<ม>ใช้กเกษมมีลูกชายไหมคะ <c oughs> ไม่รู้สิ